คนรอบข้าง มองคุณ เป็นคนอย่างไร คนที่เลือกกองที่หนึ่งสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณตั้งจิตให้มั่นนะครับแล้วก็มองมาที่หน้าไพ่ วันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานที่คนรอบข้างมองมาที่คุณกันว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไร นะครับก่อนที่เราจะเริ่มเปิดไพ่ มองมาที่หน้าไพ่ครับและตั้งจิตให้มั่น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กัน โอเคครับมา คนรอบข้างมองคุณเป็นคนอย่างไร โอ้โห observer ครับ soulmate อืม ผมว่า คนรอบข้างเขาสิ่งที่เขามองมาที่คุณผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ใส่ใจ ตัวเองแล้วก็ใส่ใจคนที่คุณ รักอ่ะเออใส่ใจคนที่คุณต้องการใส่ใจคนที่คุณ คือคุณเป็นคนใส่ใจกับกับชีวิตตัวเองอะนะแล้วใครที่อยู่เคียงข้างคุณใครที่รู้จักคุณ ผมว่าคุณประทับใจแล้วก็ คุณก็รัก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะผมเชื่อว่า ผมว่าสิ่งที่คนภายนอกมองเข้ามาผมว่าเป็นเป็นพลังงานที่ดีที่ที่ที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วก็ คุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับปัจจุบันนะแล้วคุณก็ใส่ใจกับชีวิตของตัวเองมากๆเพราะฉะนั้น ในทุกๆวันของตัวคุณคุณจะเต็มที่คุณจะทำให้มันดีที่สุดแล้วคุณก็จะมีความสุขกับกับชีวิตของตัวคุณ ซึ่ง ต้องบอกเลยนะว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆแต่ผมบอกเลยนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่า เวลาที่ เวลาที่คุณเจอเรื่องที่มันผิดพลาดหรือเวลาที่คุณเจอเรื่องที่มัน ไม่สบายใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณไม่สามารถ ดึงตัวเองออกมาได้หมายความว่าเพราะว่าคุณ เวลาที่คุณโฟกัสหรือว่าเวลาที่คุณอินกับอะไรมากๆอ่ะคุณก็จะ ค่อนข้างอยู่กับมันนานโฟกัสกับมันนานอินกับมันได้นาน แล้วเวลาที่คุณเครียดหรือเวลาที่คุณเจอปัญหาในเรื่องอะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณ คุณไม่สามารถมองในทิศทางหรือว่ามองในมุมอื่นได้ เพราะว่าใจคุณเนี่ยมันไปอินหรือว่ามันไปจับกับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนกองนี้เนี่ยเวลาที่คุณเกิดความคิดหรือเวลาที่คุณเกิดการตั้งคำถามอะไรเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งคุณจะหาคำตอบได้ได้ช้า นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการที่คุณดึง ตัวเองออกมาได้จากปัญหาจากความสับสนใจจากความลังเลใจได้เนี่ยคุณก็จะสามารถเจอคำตอบจริงๆบางครั้งการที่เรามองไปอนาคตมองไปวันข้างหน้าก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะการที่เรามองไปยังอนาคตข้างหน้าอาจจะช่วยให้เราหาคำตอบบางอย่างในชีวิตของเราได้นะครับอ่ะมา สามถ้วยครับ เด็กไม้อ่ะมาเดี๋ยวเราดูกันว่าตัวคุณเป็นคนอย่างไร นะครับก็ต้องบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า โฟกัสในเรื่องของอนาคตขนาดนั้นไม่ได้คาดหวังว่าอนาคตจะต้องดีเยี่ยมไม่ได้คาดหวังกับอะไรที่ยังมาไม่ถึงอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าคนรอบตัวที่มองเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาก็จะมองมองมาที่คุณแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเงินอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงจิตใจที่สามารถแบบ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจหมายความว่าอารมณ์ไม่สวิงไปสวิงมานะแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง มีคนรายล้อมรอบตัวเป็นคนที่ friendly เข้าหาง่ายคุยง่ายแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความสนุก หลายๆครั้งเนี่ยคนอื่นเนี่ยนะเขาก็อาจจะแบบ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ตื่นเต้นอะเวลาที่เห็นคุณทำนู่นทำนี่เวลาที่เห็นคุณสนุกกับเรื่องต่างๆมันดูแล้วไม่น่าเบื่อ แล้วแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะมีพลังงานที่แบบชอบความท้าทายชอบความสนุก ชอบการผจญภัยชอบเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้ต้องบอกว่าชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า เติบโตอย่างช้าๆอ่ะมีความมั่นคงมีรายได้มีการเงินที่เติบโตอย่างช้าๆแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ารู้ว่าชีวิตตัวเองต้องการอะไร ซึ่งผมบอกเลยนะว่าพลังงานแบบนี้บางครั้งเนี่ยไม่ใช่พลังงานไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แบบแคร์สายตาคนอื่น เพราะเขารู้จักตัวเองดีเขารู้ว่าอะไรคือคือความสุขแล้วผมรู้สึกว่าคนกองนี้ ใครๆก็อยากอยู่ด้วย ใครคือคุณจะเป็นคนที่คนอื่นพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็ปรึกษาคุณหรือว่าคุยกับคุณได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยและสนุกและมีความสุขนะครับ เด็กถ้วยนะครับ อืม แล้วคนกองนั้นเป็นคนที่ใจดีคือชอบแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเป็นเป็นคนที่ชอบให้ชอบแบ่งปันจริงๆแล้วก็คือไม่ได้แค่แบ่งปันในสิ่งของหรือว่าเรื่องเงินนะแต่คุณก็ แบ่งปันในเรื่องของความรู้สึกดีๆคือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสดใสนะ พลังงานในตัวคุณมีพลังงานที่มีความสดใส มีพลังงานที่อยู่ด้วยแล้วไม่น่าเบื่อเออซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะครับแต่ก็อยากให้ระวังด้วยว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณโดนเอาเปรียบได้ นะครับอันนี้คือฝากเอาไว้เลยนะบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณโดนเอาเปรียบได้นะครับ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่คิดมากอ่ะเอออยู่ด้วยแล้วแบบไม่น่าเบื่อ เพราะว่าคุณอ่ะพลังงานในตัวคุณอ่ะจะเป็นพลังงานที่ดีมากเป็นพลังงานของคนที่แบบจัดการความเครียดจัดการจัดการความเบื่อของตัวเองได้สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นนะ เป็นคนหัวดื้อหัวรั้นมีความหนักแน่นแล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัว ไม่ค่อยกลัวอะไรคนกองนั้นเป็นคนที่กล้าทำกล้าคิดกล้าเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับพูดคำไหนก็คือคำนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมถึงบอกไงว่าผมผมถึงบอกไงว่าคนกองนี้เวลาที่คุณอยากทำอะไรเนี่ยหรือเวลาที่คุณรู้ตัวว่าคุณต้องทำอะไรเนี่ยคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรคุณรู้ว่าตัวเองเป็นใคร คุณก็เลยเป็นคนที่กล้าที่จะเริ่มกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองนะครับ นะจริงๆนะคนกองนี้เป็นคนที่เหมือนจะเป็นคนที่แบบ เข้าใจชีวิตได้ง่ายอ่ะเออผมผมบอกเลยนะว่าคนกองนี้ ภายนอกอ่ะอาจจะดูเป็นคนที่ดูสนุกเฮฮาร่าเริงแต่จริงๆเนี่ยถ้าคุยกับเขาเนี่ยในแง่ที่มีความปรัชญาคุยกับเขาในแง่ที่มีความลึกซึ้งในด้านในด้านชีวิตเนี่ยคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ให้คำตอบอะไรแบบนี้ได้ดีมาก นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยตอนที่คุณอายุยังน้อยเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพอเขาได้คุยกับคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ นะมีความคิดที่แปลกมีความคิดที่เติบโตกว่าคนอื่นนะบางมุมเนี่ยคุณก็เข้าใจได้ง่ายบางมุมคุณก็เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งมากๆในขณะที่ บางคนน่ะยังไม่สามารถเข้าใจได้คุณก็สามารถเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ มองโลกในแบบที่มันควรจะเป็นและคุณก็เข้าใจโลกใบนี้ดีนะครับซึ่งผมผมบอกกันนะพลังงานแบบนี้จะเป็นพลังงานที่คนอื่นเนี่ยอยากเข้ามาคุยด้วยอยากเข้ามารู้จักอยากเข้ามาปรึกษา มากๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับ พลังงานจากองค์พ่อ อยากสื่อสารอะไรกับคุณ อืม ก็ต้องบอกว่าคนกองนี้เนี่ยถ้า ถ้าคุณอยากให้เขาเรียกว่า ตัวเองเนี่ยนะเติบโตในชีวิตของตัวเองอยากเติบโตในความก้าวหน้าของตัวเองเนี่ย อ่าคุณจะต้องเรียกได้ว่า ต้องหา ต้องหางานหรือว่าต้องหาเส้นทางอะไรบางอย่างที่ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความสนุก ชอบชอบความท้าทายชอบการเริ่มต้นชอบอะไรใหม่ๆคุณเนี่ยต้องหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามามา balance ตัวเองให้ได้ balance ความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่าง เพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณของตัวคุณเติมเต็มความต้องการของตัวคุณ คุณถึงจะเกิดความก้าวหน้าในชีวิตนะครับก็สุดท้ายนี้ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน คนรอบข้างมองคุณเป็นคนอย่างไร คนที่เลือกไพ่กองที่สอง สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น แล้วก็มองมาที่หน้าไพ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันเมื่อคุณพร้อม โอเคครับ มา เดี๋ยวเราขอเปิดพลังงาน ดูพลังงานตัวคุณกันก่อนว่า ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานแบบไหนนะครับ อยู่ในตัวเอง Frog in the Road ครับ Chop Wood ครับ อืม โอ้โห ต้องบอกว่าคนกองนี้เนี่ยพลังงานไม่ธรรมดานะ จริงๆ คนกองนี้เนี่ยพลังงานไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่า ตัวคุณเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มองถึงสิ่งที่ดีต่อชีวิตตัวเองเสมอ อันนี้เราพูดถึงพลังงานตัวคุณก่อนนะ เราไม่ได้หมายความว่าคนอื่นมองเข้ามาอย่างไร แต่ว่า คนที่สนิทใกล้ชิดกับตัวคุณเนี่ยผมว่าเขาจะรู้เรื่องนี้ดี แล้วก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนมีมีความฝันมีเป้าหมายเป็นคนเป็นคนคิดใหญ่ฝันใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าคนกองนี้ ผมบอกเลยนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าชีวิตตัวคุณเนี่ยจะติดลบมาก่อน หรือจะเริ่มจากศูนย์ก็ตามแต่ คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างแน่นอน จำคำผมไว้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณฟังผมอยู่ และคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะเติบโตขึ้น อยากก้าวหน้าขึ้น อยาก แก้ปัญหาชีวิตของตัวเองนะคำแนะนำสั้นๆที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำ นะผมผมบอกเลยนะว่าคุณเป็นคนฝันใหญ่ แต่บางครั้งการฝันใหญ่ มันก็มันก็ อาจจะ ไม่ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คือการฝันใหญ่เป็นเรื่องที่ดี แต่การที่เราต้องรู้วิธีการ ในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายของความฝันได้สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการที่เราเริ่มต้นทำ สิ่งเล็กๆน้อยๆทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ก่อน มันจะสามารถสานต่อไปถึงความฝันที่เรามีได้ เพราะฉะนั้นคนกองนี้นะไม่ว่าคุณมีความฝันอะไร ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นใครก็ตามแต่ จงเริ่มทำทุกวันให้ดี และจงเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งผมว่าคนกองนี้รู้อยู่แล้วนะครับ โอเคมา ต่อไปนี้นะครับเราจะดูว่าคนรอบตัวคนรอบข้าง มองคุณเป็นคนอย่างไรนะครับมา โอ้โห นะครับ อืม The Hierophant สามดาบหกถ้วย สองดาบอืม จริงๆคนกองนี้ก็ เจ็บช้ำมาเยอะนะชีวิตนี้นะครับ เจ็บช้ำมาเยอะนะเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะ แล้วคุณเป็นคนที่โลเลนะ หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเด็ดขาดกับตัวเองไม่ค่อยตัดสินใจ อะไรที่มันเด็ดขาดจริงๆอะนะ มันเหมือนกับว่าสมมุตินะสมมติสมมุติยกตัวอย่างนะ เหมือนกับว่าเลิกกับคนคนนี้แล้วก็กลับไปคบกันอีกคือคนกองนี้คือจะเป็นคนที่แบบ คุณจะตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในชีวิตได้ยาก นะบางคนก็ตัดสินใจกับงานไม่ได้บางคนก็ตัดสินใจกับ ความรักไม่ได้บางคนก็ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากจะทำไม่ได้ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดอ่อนของตัวคุณผมว่าคนที่อยู่รอบตัวและคนที่สนิทกับคุณจะรู้ นะเพราะคนกองนี้เจอความผิดพลาดความผิดหวัง มาเยอะผมว่าเราทุกคนเราทุกคนมีช่วงเวลาที่ได้เจอความผิดพลาดกันทุกคนแต่ว่าคนกองนี้จะเป็นคนที่มักจะพาตัวเองไปเจอกับความผิดหวังอะ มักจะพาตัวเองไปเจอกับความผิดพลาดทั้งทั้งที่ก็รู้นะว่ามันมีโอกาสผิดพลาดแต่แต่มันมีแบบนี้ครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะยอมรับได้ ถ้ามันพลาดเขาก็ยอมรับได้ซึ่งอันนี้โอเค ถ้าคุณยอมรับได้ถ้าคุณเข้าใจได้มันโอเค แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณยอมรับไม่ได้เข้าใจได้ยาก อันนี้คุณเป็นทุกข์ใจแน่นอน นะครับแต่ผมรู้สึกว่าคนกองนี้จะยอมรับและเข้าใจได้ แต่ก็อยากจะให้เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนเลือกเลยว่าอะไรที่จะทำต่ออะไรที่จะไม่กลับไป นะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเลือกแล้วว่าจะไปทางไหนจะทำอะไรขอให้ทำอย่างเต็มที่นะครับ มา อืม ต่อมาคนกองนี้ต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยดูเป็นคนที่มีเงินนะ แต่ว่าผมว่าเป็นคนมีเงินจริงๆแหละคนกองนี้ดูเป็นคนหาเงินเก่งนะมีเงินทองหรือไม่ก็แบบที่บ้านมีเงินมีทองหรือว่า คือคนกองนี้ต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่เกี่ยวกับเงินทองเข้ามาในชีวิตอะนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะว่าชีวิตคุณนะจะไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องเงิน ต่อให้ลำบากก็ลำบากไม่นาน นะครับแล้วก็เป็นคนที่อดทน กับชีวิตมากๆอดทนกับตัวเองมากๆนะแล้วก็ผมว่าผมบอกเลยว่าคนกองนี้เรื่องเงินจะค่อนข้างดี เรื่องเงินจะค่อนข้างดีนะแล้วยิ่งถ้าเป็นคนขยันนะเป็นคนตั้งใจมีความรับผิดชอบสูงนะ เรื่องเงินจะไม่มีปัญหาเลย นะเรื่องเงินจะดีมากนะครับแล้วก็ เวลาที่คุณมีเงินเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจกับชีวิตได้ง่าย ก็คือสมมุติอยากได้อะไรปุ๊บพอมีเงินใช่ไหมอ่ะซื้อเลยเพราะอยากได้ไง หรืออยากไปไหนอยากทำอะไรไปเลยทำเลยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนกองนี้ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ สุดทางเหมือนกันนะ เออดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเยอะแต่ก็คิดเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนภายนอกมองเข้ามาเนี่ยจะมองดูว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ไม่ซับซ้อนอ่าเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนเป็นคนถึงไหนถึงกันอ่าเป็นคนถึงไหนถึงกันเป็นคนสนุกอ่าอันนี้สำคัญเป็นคนสนุกเป็นคนเฮฮาเป็นคนน่ารัก เป็นคนอยู่ด้วยและสนุกไม่เครียดนะนี่คือหลักๆแต่ว่าคนกองนี้เป็นคนที่อยู่ด้วยและสนุกจริงๆแต่คนกองนี้เชื่อไหมว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากนะ ถ้าปรึกษาชีวิตเนี่ยคนกองนี้ให้คำปรึกษาได้ดีเลยนะครับนะ อ่ะโอเค นะครับ อ่ะสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่คนกองเนี่ยเป็นคนอดทน เป็นคนที่เรียกได้ว่ารอความสำเร็จได้รอรับผลลัพธ์ดีๆในชีวิตได้ในชีวิตของตัวคุณเนี่ยคุณก็จะคุณก็จะเจอแต่เรื่องดีๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่รอได้อดทนได้แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้กดดันตัวเองเกินไปด้วยนะ คือคนกองเนี้ยชีวิตเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยการที่คุณอดทนได้รอได้เนี่ย บางครั้งโอกาสในชีวิตหรือสิ่งดีๆในชีวิตมันก็จะเข้ามาหาคุณเอง เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เป็นของคุณเนี่ยคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณควรได้ แต่กับบางคนเนี่ยเขาเป็นคนใจร้อนนะรอไม่ได้อดทนไม่มากพอ บางเรื่องบางอย่างที่เขาควรจะได้เขาก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้คุณมีแต้มต่ออะไรบางอย่างในชีวิตที่คนอื่นไม่มีนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ พิมพ์บอกหน่อยเพราะว่าถ้ามีคนชอบคลิปแบบนี้เยอะนะครับอาจจะมีหัวข้อแบบนี้อีกต่อไปนะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่ เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองครับ อ่า คนไอ้ไม่ใช่คนคนกองที่สองคนที่เลือกกองที่สามขอโทษทีนะครับคนที่เลือกกองที่สาม คนรอบตัวมองคุณเป็นคนอย่างไรนี่คือหัวข้อในวันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณตั้งจิตให้มั่นนะครับแล้วก็ มองมาที่หน้าไพ่ นึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา คนรอบข้างมองคุณเป็นคนอย่างไร เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานในใจคุณก่อน นะครับว่าคุณนั้น แท้จริงเนี่ยคุณมีความรู้สึกหรืออารมณ์แบบไหนมีความคิดอย่างไร นะครับ อืม ต้องบอกว่าคนกองเนี่ยเป็นคนที่ จริงๆภายนอกเนี่ยเป็นคนที่มีความอบอุ่น แล้วก็เป็นคนใจเย็นกับชีวิตใจเย็นกับตัวเองใจเย็นกับคนรักมากๆคือคุณเป็นคนน่ารักครับนะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า มีความแบบถ้ารู้สึกว่า อะไรที่ไม่ใช่หรือคุณโดนหลอกโดนหักหลังเจอคนไม่ดี เชื่อไหมว่าคุณพร้อมจะตัดทิ้งออกไปจากชีวิต คุณพร้อมจะตัดออกไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เป็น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 แบบนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นข้อดีนะในตัวคุณเองซึ่ง เราเราเรารู้ว่าอะไรเป็นความสุขของเราเรารู้ว่าอะไรที่มันควรจะเก็บเอาไว้ควรจะรู้สึกเอาไว้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเวลาที่คุณกล้าที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิต มันเป็นความกล้าหาญอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นคนคนกองนี้เนี่ยเวลาที่คุณรักใครคุณก็รักจริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่า ความรักที่คุณมอบให้ไปเนี่ยมันไม่คู่ควร กับสิ่งที่คุณได้รับกลับมา คุณก็พร้อมที่จะ เดินออกมา หรือเรื่องงานเรื่องเพื่อนหรือแม้แต่คนในครอบครัว คุณก็จะเป็นคนที่แบบว่า ถ้ารู้สึกว่าอะไรที่ไม่ไม่ถูกต้อง รู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อตัวคุณเองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้คุณไม่มีความสุข คุณก็จะไม่ทน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะในความคิดของผมนะเพราะว่าสุดท้ายเราต้องเลือกสิ่งที่เป็นความสุขให้กับตัวเราเองก่อนนะครับก่อนที่เราจะนึกถึงคนอื่นนะ โอเค นะเดี๋ยวต่อต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรอบตัวคนรอบข้างมองคนที่เลือกกองที่สามเป็นคนอย่างไรครับ Justice ครับ เป็นคนมีเหตุผล อันนี้เรื่องจริง เป็นคนมีเหตุผล เป็นคนแฟร์ พูดตรงๆ กล้าได้กล้าเสีย และเป็นคนที่เจรจาต่อรองได้เก่งมาก นะ เป็นคนตรงไปตรงมาครับ คนกองนี้นะ ผมว่าคนรอบตัวชอบ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำครับ กล้าสั่ง กล้าบอก กล้าตัดสินใจนะครับ นำคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนสนุก มีพลังงานเยอะ energy เยอะ ชอบความท้าทาย ชอบความตื่นเต้น นะ คนกองนี้บอกเลยนะว่า ถ้าใครได้ทำงานกับคนกองนี้นะ สนุกแน่นอน ไม่เบื่อ เพราะว่าเขาเป็นคนสนุก เป็นคนชอบทำงาน ชอบความท้าทายนะครับ ชอบออกแรง นะ ต่อมาเป็นคนที่กล้าได้ กล้าเสีย และกล้าหาญ เป็นคนใจใหญ่ จริงๆนะ คนกองนี้เป็นคนใจใหญ่ รัก รักแรง เกลียดแรง คือเวลาให้ใจกับใครไปแล้วเนี่ย ถ้าโดนหลอก โดนหักหลังนะ ผมบอกเลยนะว่า คนกองนี้จะเกลียดมาก แล้วคือจะตัดทิ้งออกไปจากชีวิตเลย จากที่เคยรักๆ จากที่เคยเอ็นดู นี่คือเปลี่ยนเลยนะ ซึ่งคนกองนี้เวลาเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะ แล้วเป็นคนที่ไม่หวังผลอะไรกลับมาในชีวิตเลยนะ เวลาที่อยากจะช่วยใครเนี่ย เขาพร้อมจะช่วย พร้อมจะให้ นะ ขอแค่อย่ามาหลอก อย่ามาหักหลังก็พอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ตามแต่ ซึ่งคนกองนี้จะเป็นคนที่ คนอื่นเนี่ย เอ็นดูในตัวคุณแล้วก็รักในตัวคุณ นะครับ แต่เป็นคนที่ด้วยความที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียเนี่ย บางครั้งเนี่ยชีวิตก็มักจะเจอกับการผิดพลาด หรือการโดนหลอกจากคนรอบตัวก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณต้อง พยายามอ่า balance ตัวเองหมายถึงหมายถึงว่า เรื่องเงินสมมตินะคนกองนี้เป็นคนที่ใจใหญ่ ชอบเปย์ชอบให้บางครั้งก็ต้องห้ามตัวเองเพราะบางครั้งเนี่ยคุณให้เงินเปย์เงินหรือว่าช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนก็มี บางครั้งก็ต้องกลับมาดูว่าเออเราพร้อมมากแค่ไหนหรือว่าเราจัดการกับชีวิตคือคนกองนี้ ต้องเตือนตัวเองต้องมีสติกับตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะครับ อืม คนกองนี้ อยู่ในกรอบนานๆไม่ได้เป็นลูกน้องนานๆไม่ได้ ต้องต้องการอิสระในการทำงานต้องการอิสระต้องการอ่าต้องการนำอะไรบางอย่างในชีวิตคือยิ่งคนกองนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งหรือชอบทำงานเนี่ยคุณต้องมีผลงานคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้มันเป็นเป็นที่ประจักษ์ในความรับผิดชอบของตัวคุณซึ่งผมบอกกันนะว่าคนรอบตัวเนี่ยจะนับถือและเคารพของเคารพตัวคุณมากเพราะคุณเป็นคนเก่งทำงานเก่งมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบงการเยอะๆ ไม่ชอบอยู่ในกรอบของใครนะครับ สิบดาบนะครับแล้วก็เจ็ดถ้วยนะแล้วก็คนกองนี้ตาม ที่ผมบอกไปเป็นคนที่แบบว่าไม่กลัว ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงไม่กลัวที่จะเตือนไม่กลัวที่จะบอกและเวลาที่คุณเจอความผิดพลาดหรือเจอความผิดหวังในชีวิตคนกองนี้จะ move on กับชีวิตได้เร็วมากแต่ เรื่องความรักเนี่ยผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของตัวคุณเวลาที่คุณรักใครมากๆเนี่ยนะครับ หรือเวลาที่คุณรักใครแล้วคุณไม่ถูกรักเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันมันเป็นเสี้ยนหนามในใจคุณ เพราะคุณเนี่ย ผมผมพูดตรงๆนะว่าลึกๆของตัวคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ย ในบางเรื่องเนี่ยคุณต้องการเป็นที่ยอมรับต้องการให้คนอื่นยอมรับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณรักใครเนี่ยและคุณคุณลึกๆคุณก็อยากให้คนคนนี้รักคุณ แต่เวลาที่เขาไม่รักคุณเนี่ยบางครั้งมันเจ็บปวดบางครั้งมันเกิดการตั้งคำถามบางครั้งมัน กระตุ้นความท้าทายในตัวคุณ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของคนกองนี้ที่คนกองนี้ move on ได้ยากลองสังเกตตัวเองดูนะครับ อ่ะมาสุดท้ายนี้นะครับ แปดไม้นะครับก็คนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า ชีวิตเนี่ยจะเติบโตและก้าวหน้ามากๆนะจะไปได้ไกลมากๆถ้ารู้จักบริหารและจัดการชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องเวลา เรื่องอารมณ์ของตัวเองก็มีส่วนนะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน